ครูฝึกหลีอัง
แนมกุญแจบ้านอย่างเงี้ยละสิ ทำอะไร เร็วไปไหม
มาถึงที่แล้วนะ
จะทำอะไร
你先洗个澡。
รู้สึกมี
เป็นอะไร
ประจำเดือนมา
รอเป๊ะ
ไม่สิ
เป็นอะไร
คิดว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว
ผมก็กลับมาแล้วนี่ไง รีบเปลี่ยนเถอะ
ฉันรู้ว่าคุณดีมากหรือเอา
อืม
ฉันจะไปห้องน้ำ
ตั้งตั้งปุ่มไปตรงนั้น
ผู้ฝึกหลีรอฉันนะ
น้องเบี่ยมลี่
นี่คืออะไรเหรอครูฝึกหลี
น้ำตาลทรายแดง ผมดูจากในเน็ตสามารถบรรเทาอาการได้
ใช่เหรอ ทำไมคุณถึงฉลาดแบบนี้ล่ะ
อยู่ห่างจากผมหน่อย
ทำไมล่ะ
บางทีผมก็ไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด
ทำไม
เฮ้อไม่ทันหันเกินไปแล้ว ผมไม่ทันตั้งตัวเลย
ใช่เหรอ งั้นฉันให้รางวัลคุณอีกครั้ง